อะไร
เออ
น่าดูครับมี
ค่ะ
บ้านมึงมีแต่แถบสีชมพูเลยเหรอ มันก็ต้องมีสีอื่นด้วยสิ ใครก็จะไปทาสีชมพูเพียวๆ
อืม
แล้วมึงเล่นเครื่องสำอางกูแล้วมึงสบายใจกันไหม
นะเอานี่ไง มีสีเงินอยู่
ไหนดูสิ
มี
แต่ว่า
ไม่ น้องอยากแต่งเฉยๆน้องแต่งให้ดู
สรุปแล้วพรุ่งนี้ไปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
น้องอ่ะแต่งใส่สั้น
เป็นผู้ชาย
อืม
ผู้ชายสวย
อืม
แล้วชุดน่ะมึงเอาไปกองไว้ทำไม ของกูยับหมดแล้วน่ะ
ๆสวย สวย
ชุดสีฟ้ากูน่ะ
สวยแล้วพี่ขวัญก็อย่างนี้แหละ
ถ้ามึงทาแบบนี้นะ โอ้โห นี่ตาก็ใต้ตาเนี่ยมันต้องเป็นเส้น อีนี่ทาใต้ตามึงเหมือนกับรถเกียร์ถนนไม่เท่ากันน่ะ
ดอลลี่อายมันแต่งเป็นดอลลี่อาย
คอนล่าหุ่น ชิมไหมเนี่ย
ตานี่
ตาชิมสิ แล้วซอเดสมอกอันนี้ปลาลมควันกินไหมน่ะ
มันไม่ได้ซอส
ตลกอ่ะเหมือนว่าขนตามันมีขนเป็นนกเลยอ่ะ
เยอะแคลโอกซิกาลาตาแคล
หนูไม่เคยแพ้
โมลาเดนโซเรโอกซิกาลาตาแคลลูลิแคล
อืม
สวย
ไปเอาลาซานญ่าเข้ามาเตาอบไป
พี่ขวัญ ใช่
อืม
ถ้าไม่กินอบแล้วแม่จะเอาแม่ซื้อมาแล้วต้องกินให้หมดเพราะว่ามันเป็นลาซานญ่าสด ดูเรียดบอลบอล อินตะบอลว่าให้แต่อุ้งดุม พวกวัยรุ่นหนุ่มสาว พ่อปานนันละมะ เฮาสองคน
Åh. Åh jävlar.
โมเกซัมบอลลูน
Small.
เน้อ ว่าแต่เมียหั่นล่ะ ยามนั้นน่ะว่าแต่เมียท้องใหญ่ใหญ่สั่งข่อยข่อยขายขาดแล้ว เจ้าบ่ได้ซื้อก็สร้างข่อยเทกระจาดให้โลด มามา สโกน จันลาโคน
Ja. Ja. Take this.
สโกน
Gå.
เฝ้าบ้านเด้ออย่าดื้ออย่าซนมื้ออื่นมื้อฮื้อ สองแม่ลูกสิไปเรือ นอนค้างคืน ให้เฝ้าบ้านได้เนี่ยห้ามหนีห้ามหาย ห้ามลาห้ามขาดรักนะจุ๊บจุ๊บ